น้อยวันนี้นะครับมีวิธีเสริมรากต้นทุเรียนมาฝากวิธีนี้ช่วยเพิ่มผลผลิตได้ครับ
ยังอยู่ที่สวนทุเรียนคุณลุงบรรจงบุญวาทีจังหวัดตราดค่ะ ที่เห็นนี่คือต้นทุเรียนเสริมสองราก เทคนิคที่ทำให้ต้นทุเรียนออกผลมากถึง 120 ลูกเลยค่ะ
เราคิดว่าอย่างน้อยก็ช่วยกันพายุกันลมได้อย่างหนึ่งละขั้นแรก แล้วก็ คิดว่ายังไงก็ สองคนก็ดึงอาหารมาเลี้ยงลูกได้ดีฝ่าคนเดียว เริ่ม อายุประมาณปีหนึ่ง ปลูกไปครั้งแรกเราก็ปลูกไปเป็นสองโคน อายุประมาณปีหนึ่งเราก็ จับปาดแล้วก็เอาชนกัน แล้วก็ตัดได้ยอดหนึ่ง
พอหันมาปลูกแบบนี้แล้วมันส่งผลดีกับต้นทุเรียนหรือว่าคุณภาพผลผลิตยังไงบ้าง
ก็ดีฝ่านะดีฝ่าสามารถ อายุเท่ากันนี่สามารถ เลี้ยงผลผลิตได้เยอะกว่า โคนเดียว มัน ดึงอาหารเลี้ยงลูก